ตอบแทนข่อยแน่นาบ่คือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ คลิปนี้อยู่กับสุริยาพาบรรทุกที่ช่องกลุ่มของคนรัก รถบรรทุกนะครับ กลุ่มของ เพื่อนๆนะครับที่อยาก ชอบในอาชีพนี้นะฮะแล้วก็จริงๆการสร้างช่องตั้งแต่เริ่มต้นเลย ผมต้องการสร้างเพื่อความบันเทิงนะครับ พอมันมี สาระปะปนไปนะครับ แล้วได้ประโยชน์ต่อยอดให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก็ทำให้ผมคิดคอนเทนต์เรื่อยๆ ให้มันเป็นคอนเทนต์แบบว่ามีประโยชน์สาระอะไรอย่างนี้ลงไปเรื่อยๆนะสำหรับคลิปนี้นะก็มาเท้าความย้อนไปเมื่อขับรถครั้งแรกๆ ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปผมนะครับ ผมเคยวิ่งล่องนะครับ ตอนที่สมัครขับครั้งแรก เที่ยวแรกของผมที่จับรถครั้งแรกคือรถพ่วงแม่ลูกนะครับ เป็นมิซูฟูโซนะครับ เป็นเครื่อง 260 แรง แล้วก็จะเป็น แม่ลูกที่ว่า 18 ล้อ แต่ตัวแม่เพลาเดียวยกล้อได้เนาะในเคสนั้นนะครับคันแรก แล้วก็ครั้งแรกก็วิ่งเข้าสารนะ ผมจะมาพูดถึงในเคสนั้นนะครับ บริษัทนั้นบริษัทเขาเนี่ยครับจะมีรถอยู่ประมาณ มันมีถึงเบอร์ 195 198อ่ะน่าจะประมาณ 200 คันนะครับ ทั้งเทรลเลอร์แม่ลูก แล้วก็เขาวิ่งทั้งบริเวณใกล้เคียง แล้วก็วิ่งล่องทั่วประเทศนะครับสำหรับบริษัทนั้นนะ ผมก็สำหรับการไปเริ่มต้นครั้งแรกที่นั่นก็ ค่อนข้างจะรับคนยากหน่อยมีการสอบถอยนะครับ แล้วก็จะมีการให้ข้าราชการค้ำนะบริษัทนั้นนะ ข้าราชการค้ำแล้วก็วันรับรถก็จะมีการถ่ายรูปจดเบอร์ยางนะครับ จดว่าเรารับสเตย์กี่เส้นโซ่กี่เส้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ค่อนข้างยากในสมัยนั้นนะครับ ในสมัยนั้นตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ผมจะมาพูดถึง คันนั้นละกันคานั้นนะครับ คันนั้นคานั้นนะผมก็วิ่งหลายเที่ยวแล้วมันยังมีอยู่เคสหนึ่งผมได้ไปทางนิคม ทางเชียงใหม่อ่ะเขาเรียกว่านิคมอะไร นิคมลำพูนเหรอ นิคมอะไรนิคมลำพูนเหรอมั้งครับ ที่ว่ามันจะต้องขึ้นขุนตาลนะครับ ถ้าพูดผิดก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ผมจะต้องขึ้น ขุนตาลนะฮะขึ้นขุนตาลแล้วก็ลงขุนตาลไปนะครับ แถว ขึ้นขุนตาลเขาขุนตาลนะครับ ที่เขาบอกว่ามันลงไปแล้วมันเป็นเขตของเชียงใหม่นะแล้วผมก็ลงไปแล้วก็จะมีนิคมอยู่ขวามือนะ ผมเข้าใจว่าเป็นนิคมลำพูนถ้าผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยอ่ะ พูดถึงในการขึ้นเขานะครับ แล้วก็ลงเขานะครับ ตอนนั้นบรรจุสินค้าน่าจะเป็น ขวดเปล่านะ ตอนนั้นน่าจะ ไปเคสนั้นโทษทีครับเพื่อนๆนิคมลำพูนก็ไปต่างหากแต่เคสนั้นผมเอาขวดเปล่าโอเคจำได้ละเคสนั้นนะครับเอาขวดเปล่านะไปส่งที่บริษัท น่าจะเป็นพวกบริษัทโอสถสภา เอาขวดไปจากแถวแถวธัญบุรีแถวปทุมนะครับเอาขวดเปล่าไป ทีนี้ ด้วยรถเรานะครับมันเป็น18ล้อตัวพ่วงแม่นะครับมันสามารถยกล้อได้นะ มันสามารถยกล้อหลังได้นะครับ เคสในตอนนั้นก็จะมีเงินเดือน แล้วก็น้ำมันนะครับน้ำมันเขาจะเป็นเติมที่ปั๊มให้ไปในระดับ กี่เลทเนี่ยเขาตั้งไว้แล้วผมไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก ก็ตั้งไว้ประมาณนี้คุณไปกลับได้นะครับคุณไม่พอ คุณก็อาจจะเขาจะมีเขาเรียกอะไรมีก้นถังให้อยู่แล้วนะครับประมาณสัก40ลิตรเนี่ยแล้วก็เขาจะเติมที่พอดีให้นะครับแล้วถ้าคุณ ไปกลับ มาแล้วก้นถังหายเงินเดือนก็จะโดนตัดไปนะครับแต่ถ้าคุณไปกลับแล้วเหลือนะฮะก็เป็นของคุณไปอะไรประมาณนี้นะเคสประมาณนี้เพื่อนๆเข้าใจนะบางทีพูดออกสื่อไม่ได้นะครับความว่าน้ำมันที่เขาให้ไปเนี่ยพอดีถ้าเหลือก็ประมาณว่าจะเป็นของเราอะไรประมาณนี้นะ ก็จะมีทุกวิถีทางนะครับที่จะ การขับรถทำยังไงให้มัน safe นะฮะให้มันประหยัดนะครับก็เขาบอกว่าให้วิ่ง55 60นะครับวิ่งไปให้ถึงผมก็พยายามเลี้ยงด้วยการที่เราขับรถเล็กมา การที่วิ่ง55 60นี่โอ้โหเหนื่อยมากกว่าจะถึงนะครับในสมัยนั้นก็ประมาณเลี้ยงไปนะครับ เพื่อนๆรู้แหละว่าผมพูดถึงเลี้ยง อะไรหมายความถึงอะไรประมาณนั้นเราก็พยายามขับไปแล้วมันจะมีอยู่รุ่นพี่คนหนึ่งนี่ฮะเข้าประเด็นแล้ว มีรุ่นพี่คนหนึ่งนะผมก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับยังไงก็ถ้าผิดถูกก็ขออภัยด้วยแล้วก็ แกมาแนะนำผมนะฮะผมก็ไม่มั่นใจว่าแกมาพูดเล่นไหมนะครับหรือเหย่เล่นหรือหยอกรุ่นน้องอะไรเราก็ไม่แน่ใจแต่ผมฟังแกแล้วผมเอาไปทำตามนะแกบอกว่าอย่างนี้นะครับ ขึ้นเขาให้ประหยัดนะครับ รถเราอ่ะตัวแม่ยกล้อได้เวลาบรรทุกเราล้อลงใช่ไหมแกก็จะบอกว่าขึ้นเขาให้ประหยัดเนี่ยวิ่งให้ประหยัดเนี่ยไม่ต้องเอาล้อลงก็ได้ เอาลง เฉพาะ ที่มันจำเป็นอย่างเช่นตาชั่งเงี้ยก็เอาลงถ้ากลัวน้ำหนักเกินแต่มันไม่หนักแล้วมันเป็นขวดเปล่าเราก็สามารถวิ่งหัวแบบ6ล้อไปเลยเพื่อที่ประหยัดน้ำมันนะครับเราไม่ได้ว่าจะเอาให้มันประหยัดยางนะเราเอาให้ประหยัดน้ำมันเราก็ทำตามนะทีนี้พอลงเขานะครับ ลงขุนตาลนะผมไปรู้สึกจะครั้งแรกผมก็ค่อยลงแหละพอครั้งที่สองแกก็มาประกบแล้วแกก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วก็เหมือนว่าแนะนำ แต่ส่วนตัวตอนนั้นนะเอามาเป็นคำแนะนำนะแต่ว่าแกอาจจะพูดหยอกหรือยังไงก็ต้องขออภัยด้วยต้องขอโทษด้วยนะครับแกบอกว่าให้ลงเขาขุนตาลให้ใส่เกียร์ว่างลงนะครับ สุริยาเชื่อนะ ด้วยที่ว่าสุริยาไม่มีประสบการณ์ ไม่เคยนั่ง ไม่เคยเรียนรู้ในเรื่องรถบรรทุกเลย ถ้าเพื่อนๆเคยตามมาตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับ ผมก็ขับรถกระบะอยู่ดีๆแล้วก็ไปมีใบขับขี่ท2ท4มา แล้วก็มาถือใบขับขี่ไว้1ปี แล้วผมก็ไปสมัครงาน เช่นอย่างบริษัทนี้ก็จะเป็นบริษัทแรกนะครับ แล้วก็วิ่งล่องครั้งแรกๆนะ ไม่เคยรู้ได้จับเลยว่ารถบรรทุกเนี่ยเขาประมาณไหนยังไงนะ แล้วไปลงเขาขุนตาลขุนตาลนี่ เพื่อนๆถ้าอยากรู้ว่าขุนตาลนะเป็นยังไงลองเข้าไปใน YouTube search ไปที่คำว่าขึ้นเขาลงเขาขุนตาลเลยเพื่อนๆจะเห็น มันจะชันนะฮะ มันจะขึ้นชันแล้วก็ลงชันนะฮะ ขึ้นชันลงชันนะครับ ประมาณนั้นผมยังไปไม่ค่อยบ่อยหรอก ทุกวันนี้ก็ยังไปไม่ค่อยบ่อย เขาบอกว่าให้ลงเกียร์ว่างนะครับ สินค้าเต็มกระบะหลังเลยนะ เขาบอกว่าให้ลงเกียร์ว่าง แล้วก็จับพวงมาลัยนิ่งๆนะ ค่อยๆเบรกไปเป็นบางครั้งบางครั้งลงเกียร์ว่าง แล้วพอรู้ว่าใกล้ๆสุดขุนตาลก็ปล่อยให้ไหลยาวไปเลย มันจะประหยัดน้ำมันนะแต่ไม่ต้องดับเครื่อง เขาพูดมาแบบนี้นะฮะ ผมไม่มั่นใจว่านั่นนะครับ คือการที่ว่าแกมาหยอกเราเล่นไหมนะครับเผอิญผมเป็นเด็กใหม่นะฮะ และเด็กใหม่ในวงการรถผมเชื่อแล้วผมก็ไปทำตามนะครับ เท้าความกลับมาทีหลังนะฮะ มาเรียนรู้ศึกษาแล้วมีคนอื่นเคยบอกว่าอย่างง้นอย่างนี้การลงเขามันต้องลงเกียร์ต่ำมันต้องค่อยๆ ลงเบรก ช็อปบ้างเกียร์ต่ำดึงช่วยบ้างอ้าวแปลว่าในตอนนั้นนะเราทำผิดวิธีนะครับ รอดตายมาได้ก็ถือว่าบุญหัวมากเลยนะครับ แต่ยังไงต้องขอโทษพี่เขาด้วยนะครับ ถ้าพี่เขาแค่พูดเล่นนะ แล้วเราก็ดันไปเชื่อนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ลงเขานะครับเคสลงเขานะ แนะนำให้ลงเกียร์ต่ำนะครับ หรือถ้าเราเอารถอยู่หรือรถเครื่องนั้นมันไม่ได้หนักหนาอะไรก็ลงเกียร์กระต่ายก็ได้ เกียร์สูงหน่อยก็ได้ครับ ไม่เป็นไรแต่ให้ลงเกียร์นะครับ ให้ลงเกียร์แล้วให้เชน เบรกเปิดช็อปช่วยเบรกช่วยเกียร์ต่ำดึงหน่อยอะไรเงี้ยไม่แนะนำเลย อย่าหาทำแบบผมนะฮะอย่าลงเกียร์ว่างนะครับ อันตรายมากนะครับ อย่าลงเกียร์ว่างนะครับ อย่าหาทำนะ อย่าหาทำจริงๆ อันตรายมาก ผมรอดมาได้ก็ถือว่า คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ ฝากไว้ให้คิด ฝากไว้ให้คิดนะครับ ไม่มีอะไรมากก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ไปมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับใครใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากขอคนละ1ไลค์ก็แล้วกันชอบไลค์ใช่แชร์อยากรู้ภาษาเขมรกด Subscribe แล้วก็ติดตามสุริยาตกเขมรตลอดนะครับ เวลาถ่ายคลิปเจอกันคลิปหน้าสุริยาพาบรรทุก สวัสดีครับ ไป